สวัสดีครับมาฟังสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนและโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอเวอร์ตันแพ้เวสต์แฮม0-1 และนิวคาสเซิลแพ้สเปอร์2-3 ครับ สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีอันดับ 1 มี 19 คะแนนลิเวอร์พูลอันดับ 2 มี 18 คะแนน แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 3 มี 17 คะแนนไบรตันอันดับ 4 มี 15 คะแนนสเปอร์อันดับ 5 มี 15 คะแนนและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 6 มี 14 คะแนนครับ ส่วนโซนท้ายตารางเบิร์นลีย์อันดับ 18 มี 3 คะแนนนิวคาสเซิลอันดับ 19 มี 3 คะแนนและนอริชซิตี้อันดับที่ 20 มีอยู่ 2 คะแนนครับ ผลบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเลเวอร์คูเซ่นแพ้บาเยิร์นมิวนิก1-5 และเอาส์บวกเสมอบีลาเฟล1-1 ครับ สรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกอันดับ 1 มี 19 คะแนนดอร์ทมุนด์อันดับ 2 มี 18 คะแนนเลเวอร์คูเซ่นอันดับ 3 มี 16 คะแนนไฟบวกอันดับ 4 มี 16 คะแนน ยูเนียนเบอร์ลินอันดับ 5 มี 15 คะแนนและโวล์ฟบวกอันดับ 6 มี 13 คะแนนครับ ส่วนโซนท้ายตารางเอาบวกอันดับ 16 มี 6 คะแนนบีลาเฟลอันดับ 17 มี 5 คะแนนและกอร์เทนเฟิร์กอันดับที่ 18 มีอยู่ 1 คะแนนครับ ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนบาเยกาโนชนะเอลเช่2-1 เซลตาแพ้เซบียา0-1 มิยาริวแพ้โอซาซูน่า1-2 และบาร์เซโลนาชนะบาเลนเซีย3-1 ครับ สรุปตารางคะแนนลาลีกาสเปน เรอัลโซเซดัดอันดับ 1 มี 20 คะแนน เรอัลมาดริดอันดับ 2 มี 17 คะแนนเซบียาอันดับ 3 มี 17 คะแนนแอตเลติโกมาดริดอันดับ 4 มี 17 คะแนนโอซาซูน่าอันดับ 5 มี 17 คะแนนและบาเยกาโนอันดับ 6 มีอยู่ 16 คะแนนครับ ส่วนโซนท้ายตาราง เลบันเต้อันดับ 18 มี 5 คะแนนอาราเบสอันดับ 19 มี 3 คะแนนเคตาเฟ่อันดับที่ 20 มีอยู่ 2 คะแนนครับ ผลฟุตบอลเกาโชเซเรียอาอิตาลีกายาลีชนะซามโดเรีย3-1 อูดิเนเซ่เสมอโบโลญญา1-1 เจนัวเสมอซาซูโอโล2-2 เอมโปลีแพ้อัตแลนตา1-4 นาโปลีชนะโตริโน1-0 และยูเวนตุสชนะโรม่า1-0 ครับ สรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลี นาโปลีอันดับ 1 มี 24 คะแนน เอซีมิลานอันดับ 2 มี 22 คะแนน อินเตอร์มิลานอันดับ 3 มี 17 คะแนน โรม่าอันดับ 4 มี 15 คะแนน ลาซิโออันดับ 5 มี 14 คะแนน และอาตาลันตาอันดับ 6 มี 14 คะแนนครับ ส่วนโซนท้ายตาราง กายาลีอันดับ 18 มี 6 คะแนน เวเนเซียอันดับ 19 มี 5 คะแนน และซาแลนิตาน่าอันดับที่ 20 มีอยู่ 4 คะแนนครับ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ทัวร์ชนะนีส 1-0 สตาร์บูกชนะแซงเอเตียน 5-1 เบสเสมอแลง 1-1 เม็ดแพ้แลน 0-3 บอกโดเสมอน้อง 1-1 มองเปริเย่ชนะล้อง 1-0 และมักเซยชนะลอริยอง 4-1 ครับ สรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศส ปารีสแซงต์แชร์แมงอันดับ 1 มี 27 คะแนน ลองอันดับ 2 มี 18 คะแนน นีสอันดับ 3 มี 17 คะแนน มักเซยอันดับ 4 มี 17 คะแนน อองเช่อันดับ 5 มี 16 คะแนน และลียงอันดับ 6 มี 16 คะแนนครับ ส่วนโซนท้ายตาราง เม็ดอันดับ 18 มี 6 คะแนน เบสอันดับ 19 มี 5 คะแนน และเซงเอเตียนอันดับที่ 20 มีอยู่ 4 คะแนนครับ มาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันต่อเลยนะครับ โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวลา 02:00 น.อาร์เซนอลพบคริสตัลพาเลซ โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปน เวลาเที่ยงคืน อาลาเบสพบเบติส และเวลา 02:00 น.เอสปันยอนพบกาดิสครับ โปรแกรมฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เวลา 01:45 น.เวเนเซียพบฟิออเรนติน่าครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ